เอายกแล้วนะก็ธรรมชาติ นี่ครับพี่น้องครับ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อของนางนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ที่พามาเบิ่งวิถีชีวิตสาวลาวที่มาเป็นสะใภ้อยู่ไทยนะครับ ตกกลางคืนมาเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดหยังไงครับ เข้าครัวนี่นะครับ หาอยู่หากิน ให้ลูกให้ผัวนะครับ พี่น้อง อันนี้จะเป็นภาพกลางคืนนะครับ พี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามนะครับ เฮ็ดหยังกินนะครับ เฮ็ดหยังกิน
มันก็เบิ่งตัว บ่
เบิ่งเห็นบอกกลางคืน
มั่ว
อันนี้เพิ่น
หลายคน
เขาเอิ้นว่าผัดหมูนะครับนี่จะผัดหมูใส่อัน ดอกกระหล่ำ เฮ้ยเป็นดอกกระหล่ำบ่เออดอก ยังไงนี่ มันเป็นดอก ผักกาดบ่แป้ง เอาเป็นว่าดอกขาวๆนะครับ นะครับ <laughs> พี่น้อง นี่ครับแนวกินกลางตอนแรง จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับแม่บ้านเพิ่น จริงจังนะครับ การเข้าครัว หันมาได้มา โอ้น้อยเดียวก็ไม่ได้วะ คิดที่ฮอตเบิ่งหน้าไปหรอ นะครับ การเฮ็ดกับข้าวของเพิ่น แซ่บบ่แซ่บเพิ่นว่า อยู่ที่ใจนะครับ <laughs> นะครับพี่น้อง กลางคืนครับ ลองคลิปกลางคืนมั้งครับพี่น้องว่า ผลตอบรับออกมาจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง นี่แหละครัวก็เรียบๆง่ายๆครับพี่น้องโอ้บ่เห็นหน้าเลย หันมาหน่อยนึงก็บ่ได้เลยนี่โอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง กิจวัตรประจำวันของเพิ่น แต่งกับข้าว แต่งพาข้าวพาน้ำยามแลงยามงายครับพี่น้อง ช่วงนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆสิเข้าทุ่มหนึ่ง ยามหนาวครับมัน ค่ำเร็วแจ้งช้าครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับตัดคลิป ให้เบิ่ง ว่ามือหนึงแต่ละมือแต่ละมือของเพิ่นนะ ของนางนี่นะเพิ่นจะเฮ็ดหยังไงครับ ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพิ่นเลยนะครับ พี่น้องนี่ เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับนี่ สู้ดันด้นชีวิตมาจนมาฮอดประเทศไทยครับ จนมาพบรักแท้ของเพิ่น อยู่ฝั่งโขง
แค่
นี่ครับรักข้ามโขงครับพี่น้อง บอกว่าไทยหรือลาวครับ คันได้มักกันแล้ว เราก็ต้อง มาอยู่ร่วมกันเป็นคู่ชีวิตนะครับพี่น้องครับ บอกว่าประเทศใดเมืองใดครับ ก็เป็นคนคือกันนี่แหละครับพี่น้องเอาครับว่าลายใหญ่ห้างครับเดี๋ยว ตัดไปเบิ่ง ชีวิตประจำวันเพิ่นอีก เทื่อนึงครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากเพิ่นยืนพัดทอดมา ประมาณ20 นาทีหน้าตาออกมากันจะประมาณนี้ครับพี่น้อง พัดยังนี่ ดอกผักกาดครับเขาเอิ้นดอกจักดอกหยังครับผมกัน ดอกหยัง
ดอกพักนี่ล่ะ
ดอกพักนะครับพี่น้องไปครับไปกินข้าวครับ กินข้าวกันครับพี่น้อง
โอ้ยไปไปไป
นี่ครับพี่น้อง เริ่มอ้วนอึ่งไม่ไข่แล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่อยากได้แล้ว <laughs> เอาไปส่งไม่เท่าแล้วครับพี่น้อง
ไป นี่หน่อย เอาติ๊บเข้าไปเลยไปเพื่อนอยากข้าวเหนียวเลย
นี่ครับพี่น้องครับ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อของนางนะครับ
เออ
ของสาวลาวที่มาอยู่ เมืองไทย นี่จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนำเสนอ วิถีชีวิตของสาวลาว ที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยครับพี่น้อง
โอ้ย และอีกแล้วโอ้ย
มีดบางที่ถืออันนั้นนะ ฮันดี เอานั้นห้องเลยไหมโอ้โหมดมิดเพิ่น
เอาคืออ่อนแท้ มันชิมเนี่ยอาหารอยู่ หมูอ่อนค่ะไข่ ฮะ โอ้เต็มเลย
ใส่ มีนวลมันบ่
บ่เตาอ่ะ ตัวน้ำเห็นน้ำละ มีนวลอ่อน
ทานได้ไหม
น่ะเอาโจกมาใส่แล้ว
ทาน โอ้ แซ่บบ่พี่น้อง มึงดู ซบ ซบอาทิตย์ นี่ครับพี่น้อง มือว่างๆของ นาง
ตี
เอาโอ้ยเฮียทำหันเสร็จได้ไหม
โอ้โหมีแค่นี้โอ้โหโอ้โห
รู้สึกว่ามันเป็นคืออย่างบ่สักอย่างบ่
คืออย่าง
คืออย่างล่ะ
คือน้ำมะพร้าว อืม
โอ้ยน้อยเดียวนึง เอาตั้งไหม นี่นะมันอยู่ทางขอบใต้เออ เอา
อ่ะ
สปะ เฮ้ย
หอยจะมา เป็นตัว
<laughs> เออเอาตอนยิ้มเห็นหน้าปก นะครับพี่น้อง มะพร้าว พอเป็นวุ้นนี่ครับ ส้มครับพี่น้องนี่
กินไปตาแสบแท้
นี่ครับพี่น้อง พอเป็นวุ้นเป็นวุ้น เห็นไหมครับพี่น้อง ไม่เห็นคนทางหลังไหมครับ ไม่อยากถ่ายนะครับนี่ครับ <laughs> ไปครับพี่น้อง
ข้าวกับไข่มันทะเลขลาดนี่คืออายคน
นี่นะครับชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย
โอ้
เพิ่นมาอยู่นี่ได้ครับประมาณ จักปีแล้วฮะ 4-5 ปีแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เบิ่งจักเทื่อ อ่ะครับ ย้อนแสงครับทางนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับเมนูนะครับ เสนอเมนู ลาบเทาเอายกขึ้นทรงเนาะ เทา ใบตองกล้วยอ่อนครับอย่างงามๆเลยครับพี่น้องนี่เอ้ย เอ้ยเส้นงามๆเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง ลาบเทานะครับเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเทากันเลยครับพี่น้องไป นี่นะครับส่วนประกอบของลาบเทาก็จะเป็น หมักแข้งขมนะครับพี่น้อง บ้านผมเอื้อนหมักแข้งขม นี่ก็จะเป็นอันหมักทั่วนะครับถั่วฝักยาว ปลาครับเมื่อกี้นะว่าปลาเห็นแล้วเนาะครับปลา ต้มปลาอย่างใส่ปลานิล โอ้นี่ครับไปเบิ่งปลาครับพี่น้องนี่แหละครับอันนี้ก็จะเป็นปลาครับ ต้มใส่ลาบเทานะครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนกันเลย ไป let's go นี่ครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นฟักแล้วครับ เพิ่นฟักให้มันแหลกนะครับเวลาตักกินมันจะง่ายนะครับพี่น้อง
ดูนะ
เครื่องมาทำ
ดู
อ่ะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปครับซอยข่าตะไคร้นะครับ ข่า
กินให้ดูหน่อย กินแบบจริงจัง
ข่าอ่อนเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้
เข้าปาก กินเข้าปาก
จะกินให้ดู
ต้มไข่เลยนะ
ซอย
ไข่
ซอย ซอยครับ ขั้นตอนการ อันนี้เอาใส่ลาบเทานะครับพี่น้อง
เออ เออ
จากซอยหมักถั่วเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้จะเป็นหัวข่านะครับพี่น้อง หัวข่าที่เป็นซอย น่าจะเป็นมะแข้งขมนะครับ อันนี้จะเป็นเท่าที่มันฟักไว้แล้วครับนี่ ฟักให้มันละเอียด ฟักให้มันละเอียดครับพี่น้อง เวลาตักมันจึงบ่เป็นเส้นยาวครับ เอาไปนะเบิ่งไปท่าอันนั้นเฮ็ดยังฮะ ต้มน้ำ ต้มปลาครับนี่ครับปลาแดกมันมืดครับบ่ค่อยเห็นนะครับ จะเป็นต้มปลาถ้าเอาใส่อันลาบเทา ถ้าบรรยากาศมันมืดครับพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ตอนปรุง มันลวกใส่น้ำร้อนมันบ่ ลวกใส่น้ำร้อนนะครับเทา
ต้มและ ต้มน้ำร้อน
คือต้มนะครับให้มันสุกครับ นะครับ มันจะเป็นขาวตัวแบบนี้ครับ แล้วก็เอาเครื่องใส่ครับพี่น้อง นี่แหละครับเครื่องกันเลย ถ้ามีหอยก็ใส่หัวหอยนะครับพี่น้อง
บ่มีแหละ
เอาครับแล้วเราจะตัดตอนเป็นตอนกินเลยครับพี่น้อง ครับมันมืดแล้วครับ